เป็นคลิปที่ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะคะ คือมีเรื่องจะบอกค่ะทุกคนว่าพาตานะคะ จะต้องเข้าผ่าตัดวันนี้นะคะ
파이팅 파이팅 파이팅.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ เป็นคลิปที่ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะคะ คือมีเรื่องจะบอกค่ะทุกคนว่าพาตานะคะ จะต้องเข้าผ่าตัดวันนี้นะคะ เพราะว่าพาตาเป็นไส้เลื่อนค่ะทุกคน เป็นแต่เด็กมากจะบอกว่าคิดหนักมากนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยก็งอแงมาตลอดนะคะ จริงๆแล้วนะคะ จะผ่าตัดอีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากนี้แต่ว่านะคะ น้องงอแงร้องไห้นะคะ ก็เลยโทรไปขอโรงพยาบาลนะคะ เลื่อนเข้ามาผ่าเร็วขึ้นนะคะ ผ่าตัดเร็วขึ้น เอ่อวันนี้นะคะก็จะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลที่โซลนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนบ้านเราก็จะเหมือนไปกรุงเทพอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนไม่ต้องบอกเลยค่ะ ทุกคนว่าโซลเนี่ยจะต้องรถรถเยอะมากๆ ซึ่งเป็นอะไรที่เล็กไม่ชอบนะคะ แต่ก็จำเป็นที่จะต้องไปนะคะ เดี๋ยวเอ่อถือว่าคลิปนี้นะคะเป็นความทรงจำนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เตือนสติ เตือนสติของเด็กเองนะคะ ไว้ว่าครั้งหนึ่งนะคะ ลูกเด็กขนาดนี้นะจะต้องเข้ารับการผ่าตัดนะคะทุกคน ดูหน้าคนเอ๊ะยังไม่รู้ตัวอีกนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะอัดคลิปเรื่อยๆนะคะ
가운 이거밖에 없어?
없어요.
어, 다른 거 없어?
응, 응, 그냥.
아들,
따에.
오늘 수술해야 돼. 응? 아들.
파이팅!
화이팅,
파이팅! 파이팅! 사랑해요. 사랑해요.
아니요.
มาถึงแล้วนะคะทุกคนกำลังขึ้นไปชั้นของโรงพยาบาลนะคะ
응.
우리 아들.
응.
따에.
ตอนนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะนั่งรอไม่นิ่งและยังไม่รู้ตัวนะคะป้าก็เข้าไปกรอกเอกสารนะคะ
우리 언제 언제 수술해요?
뭐 좀 이따가 한 어, 삼십 분?
조금 있다가?
한 시간?
음. 우리 바다 배고파네.
응. 수술 끝나면 밥 먹을 수 있어.
배고파요.
이게 지금 뛰는 건가, 심장이?
네, 맞아요. 근데 아가들은 체크가 잘 안 돼요. 그래서
아,
기다리고 있습니다. 음, 아우, 건강하네요.
응. 다행이다. 아이고, 자는데 깨웠어.
힘들었어. 많이 울었어.
차에서 한 시간을 넘게 울어가지고.
어, 그랬어요. 아이고, 미안. 혹시 애기 대략적인 키를 아시나요?
아니요, 지금 재질 못해가지고.
어, 그랬어요?
네.
저희도 키 재는 게 없어서 저도 대략 잴 거예요. 네, 애기 이렇게 구부러져 있으니까 한 번만 내려주실 수 있을까요?
네, 그러시죠. 네. 네, 네.
그래서 우리 네. <laughs> 어, 콩 같아. <laughs> 자, 재볼게요. 다리 한번 쭉 펴주실래요, 어머니? 여기 다리
다리 이렇게 쭉.
쭉, 네, 쭉.
아이고, 아이고, 울어.
대략 한 오십사 정도
오십사?
볼게요. 네. 차이는 있을 거예요. 음,
그죠. 네.
더 클 거예요.
네.
음.
그 몸무게는 잴 수 있어요, 그죠?
네, 몸무게 잴 수 있어요. 우리 몸무게 재러 한번 나올게요.
네.
우리 애기 안고 이동하겠습니다.
네, 몸무게 재는 거. 네. 데리고 와, 그냥. 애기 몸무게 킬로그램.
자, 여기다가 아기를 조심스럽게 내려주시고 손을 한번 떼주시면 돼요.
조심, 머리 조심.
머리 조 심하시고 살짝만 빼주세요. 자, 아시는 거랑 비슷할까요?
네, 뭐 대충, 예, 맞네요.
네, 옷이랑 기저귀 무게 빼서 오 점 삼 킬로그램 기재할 게요.
오 점 삼이요?
네, 애기 안아 주시면 되고요.
네. 네.
네, 금식 유지 부탁드립니다.
네. 오, 오 킬로그램 넘었네.
여기서.
어? 이제 차도 돼. 받아 차. 밥만 못 먹어 이제. 아, 또 울어?
안 돼. 안 돼.
괜찮아.
자.
바다야, 배고파도 참아. 좀만 기다려. 이제 가.
가자. 뭐야? 하지 마.
많이 울었어.
아파.
음, 왜 이러니? 아빠, 아빠.
가자.
기다려. 오라고 하면 되지. 가자.
응.
좀 이따 만나. 빠이빠이. 음.
มาแล้วนะคะทุกคน
괜찮아? 아파? 아들 아파?
ป้าต้องอุ้มแล้วก็ตบหลังให้แบบนี้อยู่สามสิบนาทีนะคะ ก็มีเครื่องวัดคลื่นหัวใจ คนเก่ง คนเก่งของแม่ ใส่สายออกซิเจนนะคะ สาม สิบนาที
옳지. 옳지, 옳지. 어, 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 어. 옳지, 해줘. 이거.
เล็กกี้
응.
อืม
응, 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 응. 옳지. 잘한다. 어, 어. 아빠 여기 있어.
ปวดแขน
아빠.
เสร็จแล้วนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มากันที่กลับมาที่รถนะคะแต่ก็จะขึ้นรถกลับบ้านกันนะคะนี่พาตาอยู่กับพ่อแล้วค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันต่อบนรถนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะพาตาก็ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วครับกำลังกลับบ้านแล้วครับก็คือว่าออกจากห้องห้องผ่าตัดมานะคะสามสิบนาทีแรกนะคะ คุณหมอนะคะก็ให้
이 킬로미터 앞 대한 경 로 분기점이 있습니 다.
ออกซิเจนนะคะสามสิบนาทีเลย ออกซิเจนนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยอุ้มแล้วก็ตบ
오백 미터 앞 영 동대 교 방 면으 로 좌회전입니다.
ตบหลังนะคะสามสิบนาทีนะคะ รอดูอาการแล้วก็ตรวจวัดความดันอะไรทุกอย่างนะคะ เสร็จแล้วก็พอครบสามสิบนาทีก็ให้อุ้มนั่งรอดูอาการอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าผ่าตัดเนี่ยก็คือไม่ไหวง่วงนอนนะคะ เหนื่อยแล้วก็ง่วงนอน
삼백 미터 앞 영동 대교 방 면으 로 좌회전 입니다.
แล้วก็รออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะก็ถึงจะให้นมได้พอพอพาตาได้กินนมนะคะ ก็รอดูอาการสักพักหนึ่งก็ไม่เป็นไรพาตาก็นอนปกติ คือนะคะ ข้อดีของเด็กทารกนะคะที่เอ่อผ่าเร็วนะคะ ที่รู้รู้ว่าเป็นไส้เลื่อนนะคะ แล้วผ่าเร็วเนี่ยก็คือหายเร็วนะคะ แผลหายเร็ว แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนโดนโดนผ่าหรือโดนเจาะอะไรตรงไหนนะคะ ไม่รู้เรื่องนะคะ ยังยังไม่รู้ภาษานะคะโอป้าโอนึนเอ่อเมเมเมกยองเอกี
다섯 명.
ทาซองยองห้าคนนะคะทุกคนห้าคน ทุกอ่าทุกคนนะก็คือเป็นเป็นแบบเดียวกับพาตาเลยนะคะแต่ว่า 다른 애기는 อ่า 몇 살이 four
Four, five, seven.
five seven เออโอป้าบอกว่าก็คือแบบมีตั้งแต่สี่ปีขึ้นไปนะคะที่มา มา อ่าผ่าตัดด้วยกันนะคะ
잠시 후 영 동대 교 방면 으로 저 회전입니다.
ก็คือ โฉมหน้านะคะผม เบบีที่สุดเลยค่ะผมเด็กที่สุดในรุ่นนะคะ ก็มาดิครับ ตอนแรกนะคะคุณหมอนะคะจะทำจะจะจะผ่าตัดให้แค่ข้างขวานะคะแต่ว่าเหมือนหมอแบบไปอัลตราซาวด์หรือว่าไปเอ็กซเรย์อะไรดูส่องกล้องดูแล้วเนี่ย เออมันอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันก็ เหมือนเหมือนมันจะลงมาเหมือนกันนะคะเหมือนไส้เนี่ยมันเหมือนแบบจะมีช่องว่างลงมาหมอก็เลยเย็บปิดให้ทั้งสองข้างก็คือในชีวิตนี้ของพาตาจะไม่มีโอกาสเป็นไส้เลื่อนอีกแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีดีค่ะถือว่าผ่านพ้นไปได้ดีเป็นการผ่าตัดผ่านกล้องนะคะผ่านกล้องผ่านแบบ เป็นแค่สามจุดนะคะทุกคนก็คือผ่าแค่ก็คือมีแผลแค่ตรงสะดือสะดือขึ้นนิดเดียวนะคะแล้วก็ท้องซ้ายขวานะคะ ก็คือนิดเดียว ไอ้กู นั่งคาซีทนะคะเด็กกำลังจะสองเดือนก็คือถือว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนของคุณพ่อคุณแม่เหมือน เหมือนนี้เหมือนมาบุกเบิกไหมเหมือนมา จะบุกเบิกแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ไม่เอานะ เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนเป็นแชร์ประสบการณ์ดีกว่านะคะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะที่ ลูกนะคะมี อาการเป็นไส้เลื่อนเหมือนกันนะคะกับน้องพาตาแล้วยังเด็กอยู่ตัดสินใจว่าอุ้ยจะผ่าดีไหมจะทำดีไหม บอกเลยนะคะว่ารีบผ่าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอายุเยอะขึ้นนะคะคือคือที่เกาหลีนะคะทุกคนอายุแค่สามเดือนเอ้ยไม่ใช่สามเดือนสิ อ่าน้ำหนักตัวเขาน้ำหนักตัวตั้งแต่สามสามกิโลกรัมขึ้นไปนะคะก็ผ่าได้แล้วแต่ว่าผ่าตาก็คือห้ากิโลกรัมก็คือผ่าผ่าได้นะคะ เสร็จปุ๊บ อ่าถ้าเกิดโตโตกว่านี้นะคะก็คือแบบจะรู้เรื่องอะค่ะเขาจะรู้เรื่องว่าเฮ้ยผ่านะเจ็บนะเจ็บมากนะไหนเหมือนเด็กที่ที่ผ่าวันนี้นะคะเหมือนกัน คือเด็กทั้งหมดยังโวยวายอยู่ยังร้องไห้งอแงอยู่แต่ว่า พาตาก็คือ สามสิบนาทีก็คือเงียบแหละนะคะคือเขาไม่รู้ว่าเขาโดนผ่าหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะก็คือ
미터 올 림픽대로 방 면 오 른쪽 도 로입 니다.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาแผลสมานเร็วหายเร็วอะไรเงี้ยนะคะ
이어서 도시고속도로 입
คราวนี้ก็มองในมุมมุมมุมดีนะคะแต่มุมที่ไม่ดีคือยังเด็กเกินไปเราทำใจไม่ได้เราเป็นพ่อเป็นแม่เราทำใจไม่ได้แค่แค่คุณหมอมาเจาะน้ำเกลือนะคะเอาลูกเราไปเจาะน้ำเกลือเราก็น้ำตาพังแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะทุกคนกลับบ้านกันนะคะไม่ได้นอนโรงพยาบาลเลยสักคืนนะคะก็คือกลับไปพักผ่อนที่บ้านนะคะนี่ก็มาลุ้นกันว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่รับชมนะคะก็ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณที่ มาขอให้น้องหายไวๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะมาดูว่าจะเป็นคลิปอะไรขอไม่เป็นคลิปแบบนี้อีกแล้วนะขอเป็นคลิปอย่างอื่นนะคะที่ไม่ใช่แบบคลิปกล้าหาญแบบนี้ <laughs> ไม่ไม่เอาแล้วนะเอออันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นเกร็ดความรู้นะคะทุกคนเผื่อเผื่อนะคะอาจจะนะคะมีคนที่ลูกเต้านะคะหรือว่า ญาตินะคะลูกหลานนะคะเป็นแบบนี้นะคะคือรีบตัดสินใจก็คือรีบทำจะได้ไม่เจ็บนะคะ อ่ะ ยายแดงนะคะบอก ยายแดงนะคะบอกว่า อ่าถ้าเกิดแบบคนแก่นะคะแก่แล้วแล้วเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ปวดแล้วก็ทรมานขั้นเดินไม่ได้นะคะทางที่ดีก็คือรีบรักษาแล้วก็ ให้มันหายหายไปนะคะทุกคน โอเคอันนี้ก็คือกำลังจะกลับบ้านแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายยอโบบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพาตาบ๊ายบาย อุ๊ยเอ้ยกู